ทิพย์อัปสร ทิพย์อัปสร ทิพย์อัปสร
อัปสร
ทิพย์อัปสร ทิพย์อัปสร
หม่อมฉัน คง ไม่ไม่รอดแน่
ทิพย์อัปสร เจ้าจะต้องปลอดภัย เพื่อเรา เราจะทำพิธีถอดดวงจิตของเจ้าไว้ และจะชุบร่างทิพย์ ให้เจ้าใหม่
ไม่ไม่ทันหรอกไหมคะ หม่อมฉัน รู้ตัวดี ลางร้ายเหล่านั้น นี่ ลาก่อน
ทิพย์อัปสร
นี่ หม่อมฉัน รักพระองค์
ทิพย์อัปสร เราขอตั้งจิตแน่วแน่ ว่าจะไปจุติภพเจ้าให้จงได้ เราจะช่วยเหลือเจ้าและรับเจ้ากลับมาเป็นชายาของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพระอังคารล่ะ
องค์เทวะเสด็จลงจุติแล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ก็กำลังจะตามเสด็จไปพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ ยังไม่ได้เลิกจุติเลยนี่นะ เลยไปกันหมด ธิดาพระสมุทรก็ตายไปแล้ว ยังไม่มีใครไปจุติเป็นคู่บารมีพระอังคารแทนนางเลย
พระอังคารคงจะไม่ต้องการใครนอกจากนางกำมังพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ เอางี้ เราจะส่งนางฟ้าที่สวยที่สุดไปแทนนาง พระอังคารคงจะพอพระทัย